สวัสดีครับ ผมนายนิวัฒน์สุขจินดานะครับ อยู่ที่บริษัท isuzu ประกิตมอเตอร์บ้านโป่งนะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอ รถ เจ็ด ที่นั่งนะครับผมเป็นรถ mu-x นี้อยู่ในรุ่นตัว Active นะครับผม ตัวนี้จะมีให้เลือก สอง สีนะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินกับสีขาวมุกนะครับ ซึ่งสีขาวมุกเนี่ยเป็นสีใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้ <coughs> เดิมจะเป็นล้อ สิบเจ็ด แต่เราเนรมิตให้เป็นล้อ สิบแปด นะครับผม เป็นล้อ สิบแปด ให้ เป็นล้อแม็ก ใบพัด หก ก้านนะครับผม ส่วนกระจกมองข้างเนี่ยมันจะเป็นสีดำ จากโรงงาน เราก็เนรมิตให้เป็นครอบด้วยลาย Kevlar นะครับผม ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน เพราะมันเป็นสีขาวมุกนะครับ ตอนนี้ราคาโปรโมชั่นพิเศษสำหรับ isuzu ประกิตมอเตอร์บ้านโป่งเท่านั้นนะครับ ใช้เงินดาวน์ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมนะฮะ คุณลูกค้าผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยสี่สิบแปด บาท จำนวนทั้งหมด แปดสิบสี่ งวดนะครับผม แล้วก็หลังคาเนี่ยเราจะเนรมิตขึ้นมาให้มันเป็นสีดำนะครับ เดิมจะเป็นสีขาวล้วนๆเลย เราจะแต่งซิ่งให้คุณลูกค้า และอย่างก็คือตอนนี้เทรนด์กำลังนิยมนะครับผม เราจะเราจะเนรมิตให้ทุกทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวเรามาชมภายในกันต่อแล้วกันนะครับผม ต่อไปเราจะพาคุณลูกค้ามาชมภายในนะครับ ของรถ mu-x ของเรานะครับผม เดิมเนี่ยมันจะเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับ แต่เราเนรมิตอีกแหละ ให้มันเป็นเบาะหนังนะครับ ลูกค้าดูได้เลยนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ ส่วนแผงข้างด้านข้างเนี่ย แผงควบคุมต่างๆกระจกไฟฟ้าเนี่ยเราก็เปลี่ยนให้เป็นเบาะหนังให้ นะครับ นะฮะและอย่างพิเศษด้วยนะครับ เราจะเปลี่ยนหน้าจอให้เป็นระบบ Android นะครับ เก้า นิ้วนะครับ เชื่อมฟังก์ชันได้ต่างๆ แล้วก็จะมีกล้องมองหลัง เวลาขณะเวลาเราถอยหลังนะครับผมเพื่อความปลอดภัยให้ และพิเศษสุดยังมีจอกลางด้านบนอีกนะครับ จะมีจอกลางด้านบนนะครับ เดี๋ยวคุณลูกค้าคอยชมนะครับ มีจอกลางด้านบนอีกหนึ่งจอ นะครับ ทีนี้เราเพื่อนที่เราทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับแหมจอกลาง เพิ่มประสิทธิภาพในการเดินทางไปเที่ยวต่างๆนะครับ จะได้ไม่เบื่อ เวลาเดินทางไกลๆนะครับผมนะครับ เดี๋ยวเรามาย้ำโปรโมชั่นสำหรับบริษัท isuzu ประกิตมอเตอร์บ้านโป่งอีกอีกครั้งนะครับผม mu-x Active นะครับรถ เอส ยู วี นะครับ เจ็ดที่นั่งของเราเนี่ยครับผมราคาที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับผม คุณลูกค้าใช้เงินดาวน์ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยสี่สิบแปด บาท แปดสิบสี่ งวดนะครับผมติดโปรโมชั่นพิเศษสุดคุณลูกค้าจะได้ล้อแม็ก ได้ภายในได้หลังคาดำได้ได้หน้าจอนะครับ ได้จอแล้วก็จอกลางด้วยนะครับผม ย้ำอีกครั้งนะครับ หากท่านใดสนใจติดต่อ ติดต่อมาที่ผมนายนิวัฒน์สุขจินดานะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก แปด สี่ แปด หนึ่ง หรือจะติดต่อทางไลน์ก็ได้ครับ ไอ ดี ไลน์ เอ็น ไอ ดับเบิลยู เอ ที สอง ห้า ห้า สอง หรือว่าติดต่อทางเพจออนไลน์ก็ได้ครับ ใช้ชื่อว่านิวัฒน์จัดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวทริปหน้ามาพบกับผมใหม่นะครับ ในรุ่นต่อๆไปนะครับผม วันนี้นิวัฒน์สวัสดีครับผม